ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับงบน้อย ของครูณิชา วันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางลาวพัฒนาฉบับงบน้อยงวดนี้ เจ็ด แปด ห้า จับวิน เจ็ด แปด เจ็ด ห้า และ แปด ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ